สวัสดีครับ จากเพจสามเก้าคัสตอมนะครับ วันนี้จะมารีวิว SR สี่ร้อย นะครับ ทรงเดิมนะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นปีใหม่นะครับ ดิสหน้า ดิสหน้าแท้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูโดยรอบกันครับ ก็สภาพโดยรวมก็ สวยๆเลยนะครับ กิ๊บๆเลย นี่ของแต่งนะครับ ซิ่งซิ่งอยู่ สองสามชิ้นนะครับ ก็ ตัวนี้ใครหาอยู่ก็ เอ่อ ไม่มีหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเสียสรรพสามิตมาสดๆร้อนๆนะครับ เพิ่งเสียมาเดือนนี้เลยนะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดิสหน้านะครับ ดิสหน้าตรงรุ่น ก็ขอบนะครับเป็น D.I.D นะครับ ปัดเงา นี่นะครับ D.I.D. Japan อันนี้ปัดเงามานะครับ ตัวนี้ นี่ปัดเงามาใสๆเลย แล้วก็ยางหน้าก็พอใช้นะครับตัวนี้ ยางหุ้มโช้คไม่ขาดนะครับ ไฟเลี้ยวไม่หักนะครับ มือเบรกมือหักมือคลัตช์ไม่หักนะครับ แล้วก็ กระจกแต่งกลมนะครับตัวนี้ มาดูชุดสีกันบ้างนะครับ ชุดสีเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้มีลักยิ้มนิดนึงนะครับ ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับตัวนี้ เราแจ้งทุกจุดนะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานนะครับ กระเป๋าแท้ ตัวแก๊ป แก๊ปก็แท้นะครับตัวนี้ โอเค ฝาข้างก็แท้หมดนะครับ ถังก็มีรอยตามการใช้งานนะครับตัวนี้ แต่สีเดิมญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้ โอเค ต่อไปมาดูเครื่องนะครับ เครื่องเป็นตัวปีใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็มีตัว ฝาครอบเครื่องแต่งนะครับตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ท่อก็เป็น แต่งผ้าพันท่อมานะครับ แล้วก็มีท่อแต่ง นี้นะครับ ลั่นๆเลย คาบูเป็น K นะครับ สามสี่มิลนะครับ ก็อยากได้คาบูเดิมก็ตัวเดิมมัน มันจามนะครับ ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวให้ตัวเดิมไปด้วยนะครับ ตัวนี้ เอาไปซ่อมเองนะครับ โอเค ต่อไปเบาะหุ้มหนังมาใหม่นะครับ โอเค เบาะหุ้มหนังมาใหม่ ตัวนี้เป็นโช้คเดิมนะครับ ตัว พักเท้าหลังมีครบนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยว หลังก็ไม่หัก ตัว ไฟท้ายก็หูยังอยู่ครบนะครับ บังโซ่มีนะครับ แล้วก็โซ่สเตอร์ก็พอใช้นะครับ ก็ตัว ยางหลังก็ พอใช้นะครับตัวนี้ โอเค ก็ล้อหลังก็ปัดเงามานะครับ โอเคครับผม มาดูเครื่องฝั่งนี้นะครับ ใสๆเลย มีกรองน้ำมันเบนซินให้นะครับ วันนี้ โอเคครับผมมาดูเอกสารกันนะครับ เอกสารเป็นสรรพสามิตนะครับ เพิ่งเสียมาเพิ่งเมื่อวันที่ห้ามีนาเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็มีบัตรประชาชนเจ้าของเก่ามาด้วย คนที่เสียสรรพสามิตนะครับตัวนี้ ก็แท้แน่นอนนะครับ มาดูเลขคอเลขเครื่องกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เลขเครื่องเป็น เอช สาม หนึ่ง สาม อี นะครับ ศูนย์ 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 สอง แปด สาม เอ้ย สอง แปด สี่ นะครับพอดี นี่นะครับ เอช สาม หนึ่ง สาม อี ศูนย์ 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 สอง แปด สี่ นะครับ ต่อไปมาดูเลขโครงกันนะครับ นี่นะครับ อาร์ เอช ศูนย์ หนึ่ง เจ ศูนย์ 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 สอง แปด แปด นะครับ ตัวนี้ก็ เลขคอยิงเลเซอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นแล้วนะครับ ตัวนี้ยิงเลเซอร์จากโรงงานมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมโฟกัสให้ โอเคครับ คันนี้ไม่มีแบตนะครับ ก็ขายตามสภาพเลย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็ ตรงนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไมค์ ไมค์ไม่ขึ้นนะครับ ตรงนี้ ไมค์เสีย ก็เปิดราคา ที่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็ขายตามสภาพเลย เพราะว่าถ้าเก็บหมดนี่ น่าจะทะลุ เจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ท ให้ฟังนะครับ นี่ครับ เพิ่งล้างมาเมื่อกี้เครื่องเย็นๆเลย เดินเบานิ่งๆนะครับคันนี้ ก็แบบนี้เลย ไฟติดครบนะครับ ไฟสถานะติดครบ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ ไฟเลี้ยวขวาครับ ก็เดี๋ยวผมเร่งรอบนิดนึงนะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับตัวนี้ โอเคแล้วก็แตรดังนะครับ ไฟเบรกติดนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวมานิ่งๆนะครับบิดติดมือเลยนี่ โอเคครับผม ก็ สนใจก็ จัดได้นะครับคันนี้ เปิดราคาที่ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ